คือก่อนหน้านี้สมาร์ททีวียี่ห้อ Samsung นะครับไม่สามารถที่จะติดตั้ง Disney Hotstar ลงไปในทีวี Samsung ได้นะครับ ซึ่งบางคนใช้วิธีต้องย้าย store จากเมืองไทยเนี่ยไปที่อินเดียก่อนถึงจะติดตั้งได้ แต่วันนี้สามารถที่จะติดตั้งได้ง่าย ๆแล้วนะครับ วิธีการเป็นแบบนี้ครับ จากหน้าจอนี้นะครับ ให้คุณกดรีโมทเลื่อนไปทางซ้ายสุด จนเจอคำว่าแอป เราจะเห็นคำว่า Disney Hotstar อยู่ตรงนี้นะครับ กดลูกศรขึ้นครั้งหนึ่งเราก็เพิ่มไปที่หน้าหลักครับ ทีนี้ Disney Hotstar จะมาอยู่ทางขวามือนะครับ ให้เราเลื่อนมายังตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการเริ่มต้น Disney Hotstar ทีนี้ตรงนี้ให้เราลงทะเบียนโดยการใส่เบอร์มือถือของเราลงไป จากนั้นรับรหัส OTP ทาง SMS นะครับ แล้วก็เอามากรอก เท่านี้เองครับ เราก็จะเข้าไปดู Disney Hotstar ได้อย่างสบายใจบนทีวีของเราแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ